แต่งแล้วแต่งอีก 8 ดาราชาย วิวาห์รอบสอง พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารักแท้ไม่จบที่ครั้งแรก เริ่มกันที่ลีโอพุฒ นักร้องและนักแสดงชื่อดังแห่งยุค 90 ที่เคยแต่งงานมาแล้ว2ครั้ง หลังจากจบความสัมพันธ์กับภรรยาคนแรก เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง กับแฟนสาวนอกวงการ นามว่าคุณจิ๊บนลินรัตน์ คู่ชีวิตคนปัจจุบัน พร้อมเปิดใจถึงมุมมองความรักที่เปลี่ยนไปเมื่อกาลเวลาผ่าน ซึ่งแต่ละครั้งต่างมีความหมายและบทเรียนเฉพาะตัวสำหรับเขา ชาคริตแย้มนาม หลังผ่านประสบการณ์ความรักที่จบลงในชีวิตคู่ครั้งแรก ชาคริตนักแสดงหนุ่มผู้คร่ำหวอดในวงการ ได้เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตคู่กับการแต่งงานครั้งที่2กับคุณแอนภัทธิลา ภรรยาสาวนอกวงการ ที่ชาคริตบอกว่ารักที่ลงตัวที่สุดในชีวิต ชาคริตเผยว่าเขาได้เรียนรู้ที่จะรักอย่างเข้าใจ และใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นเข็มทิศในการสร้างครอบครัวที่มั่นคงในวันนี้ ฟุกเกริกพลได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นครั้งที่2กับนาตาลีเจียรวนนท์ทายาทตระกูลดัง หลังจากคบหาดูใจกันมายาวนาน ความรักครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง โดยฟุกเคยกล่าวไว้ว่า ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความรัก แต่คือความเข้าใจและการเดินไปด้วยกันในทุกวันของชีวิต ปัจจุบันทั้งคู่กำลังมีทายาทคนที่2แล้วนั่นเองล่ะครับ เคลลี่ธนภัทรหลังจากชีวิตคู่ครั้งแรกจบลงอย่างเงียบๆ เจ้าตัวได้เริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่อีกครั้ง โดยการเข้าพิธีแต่งงานรอบที่2กับคุณพลอยไพลิน เคลลี่เผยว่าความรักครั้งนี้เกิดจากความเข้าใจและการยอมรับในตัวตนของกันและกัน พร้อมย้ำว่าบทเรียนจากอดีตทำให้เขาเติบโตและพร้อมจะดูแลรักครั้งนี้อย่างดีที่สุด เต๋าสมชาย แม้ชีวิตคู่ครั้งแรกกับนักร้องสาวชื่อดังจะจบลงไปแล้ว และได้เริ่มต้นชีวิตคู่ครั้งที่2กับภรรยาคนปัจจุบันคุณยุ้ยอัฐมาศ ความรักครั้งนี้มาพร้อมกับบทเรียนในอดีต วันนี้พี่เต๋าไม่ใช่แค่ศิลปินมากฝีมือ แต่ยังเป็นสามีและพ่อที่ใส่ใจครอบครัว พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบางครั้งการเริ่มต้นใหม่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้นั่นเองครับ นงธนงศักดิ์นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ได้เข้าพิธีแต่งงานรอบที่2กับแฟนสาวรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง 20 ปี อย่างคุณติ๊กชนทิชา แม้จะเป็นคู่รักต่างวัย แต่ทั้งคู่นั้นก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความเข้าใจสำคัญกว่าตัวเลขอายุ โดยคุณนงเผยว่าการใช้ชีวิตกับคนที่เข้าใจ เคารพในความต่าง และพร้อมเติบโตไปด้วยกัน นั่นมีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมดนั่นเอง เกลือกิติหรือเกลือเป็นต่อนักแสดงอารมณ์ดีที่แม้ชีวิตคู่ครั้งแรกของเขานั้นจะจบลงด้วยการหย่าร้าง แต่เขาได้พบรักครั้งใหม่และวิวาห์รอบสองกับแฟนสาวคนสวยนามว่าคุณมิ้น หนุ่มเกลือเผยว่าครั้งนี้คือความรักที่มาจากความเข้าใจ ความสบายใจและการยอมรับซึ่งกันและกัน ผมโตขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นและอยากใช้ชีวิตคู่อย่างเรียบง่ายกับคนที่อยู่แล้วมีความสุขนั่นเอง ปิดท้ายกันที่แมวจีรศักดิ์นักร้องร็อกระดับตำนานที่ได้เข้าพิธีวิวาห์รอบสองกับคุณแหนวอาจารี โดยความรักครั้งนี้เริ่มต้นจากความรักและความเข้าใจ ทั้งสองต่างผ่านประสบการณ์ชีวิต และเลือกที่จะเริ่มต้นบทใหม่ด้วยกันอย่างมั่นคง ความรักของทั้งคู่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความเข้าใจคือพื้นฐานที่แข็งแรงที่สุดของชีวิตคู่ ไม่ว่าจะเป็นรอบแรกหรือรอบไหนก็ตาม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ